เอากุญแจมาให้เขา อันนี้อ่ะถือลูกถือลูกแป๊บนึงถือไว้ถือไว้
ครับโอ้ น้ำที่ถนนนะครับ
เด็กๆเดินให้ปอป้อถ่ายหน่อยมีหน้าพาน้องแยงไปทางคุณยักษ์ไง
ที่หน้าศูนย์โตโยต้ามันจานะครับ
ไอ้พ่อไทยเบิร์ดเขาคือว่าไปอยู่ทั้งนั้นมานั่นน่ะคือเจ้าว่า
โอ้น้ำไหลน้ำไหลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเดินหน้าอย่าว่าไป
บัวมึงลื่นล้มแล้วนะบัว
โหง
เดี๋ยวดูเดี๋ยว
ครับโอ้น้ำแรงมากครับ น้ำแรงมาก หน้าธกสมันจานะครับ
อ้าว
นี่
มันไม่ไหลมาหาเราแล้ว
นี่ รถรถรถเขาวิ่งอยู่
ไหลไหลไหล
ก็ ดูนะครับ อย่า น่าจำนองไงเนี่ยน่าจำนองกัน
เฮ้ย ไหลแล้วไปไป เจ้านางไม่ออก
โอ้น้ำแรงมากครับดูครับ
ถ้าพ่อไปหาเราไป
มามาพ่อ
อยากจะเล่นน้ำจริงๆ โอ๊ย เอากระเจน
หัวโทรศัพท์มาไหม
ไอ้
ทำไม
จะให้แชร์ YouTube ออก Facebook หน่อย
อ้า
แรงมาก
รองเท้าหนูจะปลิวอยู่แล้ว
เอา ไปที่โต๊ะไปจะเข้าไป ไปจับดูไปให้
ไม่เปิด
เห็ดของ บวชบวชบวช
น้ำแรงมากครับน้ำท่วมครับ ฝนตกมาติดต่อกันหลายวันนะครับ
ที่หน้าโทรศัพท์เดี๋ยวตก เอาไปไว้รถน้ำหมูจะข้าวเร็ว
มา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  เอาโทรศัพท์แม่หงออกมาสิ โทรศัพท์แม่หงอยู่ไหนในกระเป๋าปะ อามีนา มีนาเข้าเฟซบุ๊กแม่หงหน่อย
เอาหมูจังหวะค่ะ
เดี๋ยวไปให้แม่หง
อายุสามแม่หง
ไอ้บะบูได้แล้วลูก ไปไปเรียกมาค่ะ อะไร โอ้ย ของห้าคนใส่ของห้า มันบ่ได้ล้างลูก จะมากินจะมากินไปไปไป
อ่าน้ำแห้งไหล ดูครับ ฝนตกมาหลายวันครับ อือ อืม น้ำแห้งไหลครับ ทะเลเมืองมันจานะครับ มัน อืม ระวังนะ ระวัง ระวัง ไปกับน้ำ <laughs> โอ้ถ้าตกไปอีกสองวัน คงเป็นทะเลแน่ครับ
มามาอยู่นี่กับน้องพ่อจะปล่อยมานี่มาอยู่
แม่หงรองเท้าเปียวรองเท้าเปียว
ครับเดี๋ยวถ้าตกตกอีกสองสามวันนี่เยอะกว่านี้อีก
เนี่ยได้อีกก็สิ
มาอีก
มาแล้วมาแล้วเครื่องตกลงมา
น้ำกำลังไหลมา
เวลาอันนี้ละ ลากลา
เอา
แม่หงแล้วเข้าไปหกซิวไปแล้วค่ะ แม่ เอ้ยพูดแล้วเข้าไปหกซิวไปพูดละครั้งหนึ่ง
ไปหาถอด
ดีนะรองเท้าฉันไม่ปลิวอ่ะเฮ้ยเป็นตัวของคน
ยังไง น่ากลัวมากครับดูน้ำ อืมรถเก๋ง รถเก๋งผ่านยากนะครับรถเก๋ง ถ้าฝนตกอีกวันหนึ่ง ยอดเลย มอไซค์ผ่านยากนะมอไซค์อาจจะดับเลยก็ได้ครับ ใครมาเส้น เส้นหน้า อ่าเขาธกสมันจานะครับเอามอไซค์มานะครับ มอไซค์ดับนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกมาอีกแล้วนะครับ อ้าว ไม่ใช่ หงหงรถไฟตึงมาไหมนะ หง หง รถกู้ชีพมามาเยอะเลยนะ รถกู้ชีพมาเป็นไรเยอะเลยนะ ครับตอนนี้อยู่หน้าธกสมันจานะครับน้ำแรงมากเลยครับ มีรถกู้ชีพมานะครับ ไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรนะครับ แรงมากครับน้ำตอนนี้ ยังมาต่อเรื่อยๆนะครับ น้ำเริ่มแรงขึ้นครับ มอไซค์วิ่งผ่านไม่ได้นะครับมอไซค์ถ้าใครมาหน้าธกสถึงไฟแดงนะครับ ตอนนี้รถ กู้ชีพ ขน ขนเรือนะครับ ไม่รู้ว่าขนเรือไปไหน น่าจะมี น้ำท่วมนะครับน่าจะมีน้ำท่วมที่ไหน
เออเขาก็ซอยคน
น่าจะมีน้ำท่วมนะครับพื้นที่เข้าไม่ถึงนะครับ
หาซอยคน
นี่นะครับโอ้โหน้ำ ยังแรงอยู่นะครับยังแรงต่อเนื่องนะครับ มอไซค์ไม่ผ่านไม่สามารถผ่านได้นะครับ เดี๋ยวถ้าตกมาอีกสองคืนอาจจะ แถวนี้อาจจะเต็มหมดแล้วนะครับ ว้าน้ำแรงมากครับ ดูครับ แต่ว่าผมยืนอยู่ก็
เออใช่ที่ไหน ถ่ายให้ยายดูหน่อย
นี่นะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลูก เออไปแล้วบัว บัวอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้น้ำน้ำแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมอาจจะ ยืนถ่ายตรงนี้ไม่ได้ละ เพราะว่าน้ำมันแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ดูครับ น้ำแรงขึ้นมาเรื่อยๆครับ ว้า ระวังเด้อระวังกันนะระวังกันนะระวังน้ำพัดไปนะ รถคันนั้นตายนะครับรถคันนั้นดับ ดับนะครับรถดับไปไม่ได้นะครับ ดูหน้าธกสนะครับ เอาไม่อยู่แล้วครับน้ำ จริงในในทุ่งนา ทุ่งนาไม่ต้องพูดถึงครับข้าวปีนี้ นะครับท่วมหมดนะครับ เข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วย ดูครับน้ำหมุนน้ำหมุนลงท่อนะครับ เข้าผู้แก่เด็กน้อยไม่ควรมาคนเดียวนะครับ อาจจะโดนน้ำพัดไปตาม ลงท่อได้นะครับดู แรงมากแรงมาก รถเก่าๆรถเก่าๆไม่ต้อง ผ่านไม่ได้นะครับ อาจจะดับแล้วก็เสียกลางทางได้ ครับเดี๋ยวถ้าตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วเดี๋ยวผม ขอจบไลฟ์สดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอจบไลฟ์สดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ